วันอันยังไงเห็นแล่นโดดลงไปน้ำน้ำมันสิแตกเลยเนาะ
ไหน
กินโตไปก่อนเนาะ
มีใครอ่ะ
เออ
โอ้ผู้สอนมันถึงนี่
เขาติดไปตะแขน โตต้องทิ้งโตไปน้ำด้วย
เออ
ทฤษฎีอ่ะต้องเรียนทฤษฎีก่อนต้องค่อยมาปฏิบัติ
อันนี้โดดไปทั้งแห่ทั้งคนเนาะ
กางเกงในพ่อซื้อไปไหนวะกางเกงในเนี่ย
เล่นขาทาง ไอ้เรื่องนี้
ไปกินแล้ว
ช่วงช่วงหัวมา โอ้
เดี๋ยวผู้สาวไอ้อันจี เอามีสองมีให้เขาเบิ่งเขายังเขาเบิ่งเนาะ
เจ้าเห็นเดี๋ยวบักชิดมันขึ้นเขาดึง
ฮะ
บักชิดเต็มเลยเต็มมากวะ ดึงกางเกงน้องเห็นหน้าบ่ อยู่หน้าห้านเลย ผู้สาวหลายๆเนาะเขาดึงส่งมันลง
เออ พูดได้ดึงอ่ะ
บักสัตว์วะ
อีกแล้วเลย
หยอกว่าหูเลี้ยงนะกูกูตบอ่ะ
บ่ใส่กางเกงในเนาะเอาดึงลงซะเนาะ ทำยัง
เต้นอย่าตัวมันเกินนี่ดีเดี๋ยว
เอ้ยเจ้าเอ้ยก็ดึงลงปวดทีเดียววะเกาหัวยุ่งเกี่ยวกับกล้องกูยิงเห็นเบิดเลยกูยิงทางหลังมันน่ะ
เออ หนาไล่เสียเลยเดียว
หน้าร้านเนี่ย แต่มันยังไม่กล้าเต้นไปวะ
เห็ดสัวสัวเดี๋ยวสัวเห็ดบ่าวเดี๋ยวเนาะ
กันเองสี่ข่อยเห็นกลับบ้านก้อนม้วยไป
ไอ้ก็ถือจับดองกับอัพไอเลย
น้องเอาไปไอ้ถึงจับวะ
โอ้ เอาเลยฮะ
ชิบไม้โดนเพียงเดียว
มึงไหนที่มึงเคยหมันเอ็ด
วันเฮาเราแอด
เดี๋ยวอันนี้
เออวันเนี่ยมันคือเดียวสองเดียวสามหมดน่ะ
ยังเงี้ยเงี้ยไม่ดีว่าดังเงี้ยอย่างนี้
เนี่ยมาเอกนี่เนี่ย ตอนหนาวเห็นว่าแน่น้องกูอ่ะมันไหน
อาจารย์เนี่ยมึงไปขอคอดมึงไปขอคอด
มาเออ ไปเขาคอดไหม
ไปขอคอด กับอาจารย์แอดเลยเนี่ย
ว่าเนี่ยตับ
หาวัดหาหอวัดกันเนาะ
มีจะไป
เอาเนี่ย
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้
เดี๋ยว
เอาอันนี้มาถือก่อนหมุนดบ
เย่ เห็นว่า
เย็นของแท้นี่แหละหนึ่งเนี่ย
แต่ว่าบางมีเนี่ยเอาเอามาโฆษณาซื่อๆตัวนี้
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
โอ้บักมีนมันหนังตัวอย่างหนังตัวอย่างตัว
เย็นปะน้องดิ
ไม่ยังไม่ยังนี่แสดง
บักมีนเนี่ย
โอ้ หอยตัวนี้
ทุนไปทุนไป
บ่วะ มีดิตัวนึง สำเนียง เนี่ย ป่า ผมไม่ตัว มาน้ำแกนะ แกพูน เอา ก็เสียว่ะแก เบิดเลยว่ะเบิดราคาคุยเลยว่ะป่าบ่มีดอกข่อยว่า เท้ามีนะเขาไม่ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้ ป่านิ้วป่านิ่นเลี้ยวจังอย่างนี่น่ะไหม
นี่ละเนี่ยสูวันหัวมุมเนี่ย
เป็นสองกันแล้ว นับภาษาแล้วก็เบ็ดแล้ว ขนาดเนี้ย ปลาเค็งก็ยังบ่ถือเกือบ
หนีแหหนีแห้
โอ ย
เออ
หมดเมียน
โอ้สลาเลยแผลเนี่ย โอ้เราบ่ได้เลยเราบ่ได้เลยแผลเนี่ย
เป็นโลดุงนี่มันยังกางเกงแน่ ลงเสียที่สามยุกยุกจะนอนห่วง
มินว่าเรามิน เอาเราน้อง
เอาอยู่เอาอยู่
อืมมินไหนมัน
ไป ไป
เอาสิได้ไม่ยังวะ
วันน้ำมันมีไหมบอกหลานวันน้ำมันนี่ดิ กัด
มันขอบ
หัวน้ำมันขอบน้ำนี่ไหม
สิได้
ทันติดตัวนึงเนี่ยกูที่ไปเอาทานมาไล่ถึงนี้แล้วเนี่ย ก็ขอบอกเลยป่ะเนี่ย
เร็วหายแล้ว
เออว่ามันแหดีไว้นี่เลย
ปรมาจารย์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี่ยไม่เนี่ยเหี่ยพ่อจ่อเนี่ย
เมียนดีแหมันต่างหน่อยต้องติดติดเดียว
พอสิทันมาทันนะ
เออ
โอ้ยบ่ลงมันดี
มันเบาพร้อมนะลูกว่าไหน
หนีแห กินเลยว่ามึงอ่ะติด ลองกินมา
มินมีงมม่อมปลาเนี่ยมินมันงมยังบัวอยู่นี่
เอาแล้วลูกโซเชียลแล้วครับ ดังอีกแล้ว
สิเกิดแท้แล้วมื้อนี้
ดังอีกแล้ว
หลวงเดียวแล้วดิ
เดี๋ยวของเลยเดี๋ยวขอเดี๋ยวของแล้วเขามาเลยนะ เอาศูนย์เลยวะ จอบอลเอาห้องบัน เนี่ยมันดังน้อย เดี๋ยวเหียไม่ในแจก
บ่มีเว้ย
กินสด
มาเราก็เด็ดเด็ด
ไอ้ทีมไม่หรอ
ว่ามีมีสิ่งกันมีชีวิตเลยอยู่เลยบ่ตอนนี้ มันก็สิบ่ทักว่าแน่แต่ปลาเนี่ยเขาบอกทักเราแน่จ้ะ
มีบอกให้ดิ
โลกโซเชียลแล้วเนาะกูเนาะ ตาย เฮ้ย
เจ้าไปเหียไหม
ดอกเล็กกู
เนี่ยไปวะ
มันนี่ไอ้
เนี่ยเสียนะ